ดูเหมือนว่าเรายังประสบ อาฟเตอร์ช็อก จากแผ่นดินไหวอยู่แน่เลย
อ้าฮ่าฮ่าจริงสินะ ดูเหมือนว่าแผ่นดินไหวจะทำให้เก้าอี้ตัวนี้เสียหายไปด้วย
ทำไมเนียไม่พยายามทำเรื่องแบบนี้ให้เป็นเรื่องใหญ่ล่ะ สถานการณ์ในปัจจุบันของเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงเขาไปในทางที่ดีขึ้นก็ได้ ฝ่าบาทเนีย ข้าพเจ้ารู้สึกดีใจที่ท่านสบายดี
ขอขอบคุณสำหรับความห่วงใยของท่าน ไม่เพียงแต่ข้าไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่ยังได้สัมผัสถึงความรักใคร่และความเมตตาขององค์หญิงเฮเลนาด้วย การได้เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยในต่างแดนต้องทำให้องค์หญิงเฮเลนารู้สึกคิดถึงบ้านเกิด เป็นความผิดของเราเองที่ไม่ได้ตรวจสอบเก้าอี้ให้ถี่ถ้วน ข้าดีใจที่ท่านสบายดี เราได้เปลี่ยนเก้าอี้แล้ว หากท่านยังกังวล เราสามารถให้คนรับใช้ของเราตรวจสอบซ้ำได้ ไม่จำเป็น เราควรจะเริ่มต้นกันเลยดีไหม ขออภัยเป็นอย่างสูงพะยะค่ะสำหรับการประพฤติหุนหันพลันแล่นของกระหม่อมฝ่าบาท เฮเลนา ตอนนี้ข้าคิดดูแล้วมันเป็นเรื่องตลกที่ข้าไม่สังเกตว่าอีลัสเป็นองค์หญิงจริงๆ แม้ว่าท่านจะโฉมงามแต่ท่านก็เลือกที่จะปกปิดตัวตนเผชิญหน้ากับสถานการณ์และต่อสู้ในสนามรบเหมือนผู้ชาย ดูเหมือนว่าจะมีแต่ผู้หญิงที่มีเสน่ห์และทะเยอทะยานอย่างท่านเท่านั้นสามารถจับหัวใจราชาซากาเลียนได้
ขอพระทัยสำหรับความชมเชยอันมีเมตตา ข้าพเจ้าต้องขอตัวลาก่อน ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เนียมีกลเม็ดมากมายซ่อนอยู่ในมือ การที่ฉันคุยกับเขาตอนนี้อาจจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี
แต่ว่าผู้หญิงทะเยอทะยานอย่างท่าน มีความสุขอย่างแท้จริงสำหรับการเป็นราชินีของซาก้า หากว่ามันหมายถึงการเป็นศัตรูของทีโอดอร์ล่ะ
ท่านเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่ว่าข้าทะเยอทะยานนะ ผู้คนมักคิดว่าผู้หญิงไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เท่าผู้ชาย แต่เรายังสามารถรักและปรารถนาความเป็นเพื่อนได้ด้วย ข้าไม่ลืมหรอกนะว่าข้าเป็นใคร ไม่สำคัญว่าข้าจะอาศัยอยู่ที่ไหน ข้าจะไม่มีวันเป็นศัตรูของทีโอดอร์ หัวใจของข้ายังคงอยู่กับพวกเขา
ดูเหมือนท่านจะไม่รู้จักผู้ชายที่ท่านอยู่ด้วยนะ แม้ว่าท่านจะได้รับการสนับสนุนจากราชวงศ์ซาก้าก็ตามและรวมถึงความไว้วางใจจากประชาชน ท่านจะไม่มีวันตอบสนองความทะเยอทะยานของลาทิโอได้ มันเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นก่อนที่ซาก้าจะเข้าครอบครองทีโอดอร์ทั้งหมด
มันจะไม่เกิดขึ้นหรอกนะ ลาทิโอน่ะจะไม่มีวันลุกลานทีโอดอเลียน
เหตุผลเดียวที่เขายังรอ ข้าถือว่าก็เพราะว่าเขายังไม่สามารถจับท่านให้อยู่หมัดได้ เมื่อท่านเป็นของเขาโดยสมบูรณ์แบบแล้ว ฝั่งตะวันตกก็จะจบลงเหมือนฝั่งตะวันออก เมื่อวันนั้นมาถึงท่านในฐานะผู้หญิงของลาทิโอ จะกลายเป็นศัตรูของทีโอดอร์ทั้งมวล คนรักของท่านจะตามหลอกหลอนความฝันของทุกคน ความรักของท่านจะกลายเป็นยาเสพติดที่ร้ายแรง